ล้าวไปที่สะบัก ตรงนี้แหละค่ะ อันตรายมาก ถามว่าเจ็บแน่นแบบไหน ลักษณะเหมือนคนมานั่งทับนะคะ หลายเหมือนคนมานั่งทับ เคยคุยกับคนไข้ที่มีปัญหาด้านหัวใจที่ว่าเจ็บแบบไหน คนไข้บางคนบอกว่าเหมือนช้างเหยียบ แสดงว่าเขาเปรียบเปรยว่าช้างเหยียบ แสดงว่ามันรุนแรงมากนะคะ แต่การเจ็บของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนมีโรคประจำตัวที่แตกต่างกันนะคะ เอาละ และที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เราเจ็บหัวไหล่ล้าว ล้าวไปข้างหลังนะคะ บริเวณกรามต้นคอเนี่ย บางท่านแล้วก็ล้าวไปที่หน้าอกเนี่ย เราบางครั้งก็จะคิดว่าเหมือนเป็นลักษณะกรดไหลย้อนด้วยนะคะ ฉะนั้นต้องวินิจฉัยแยกให้ออกโดยการซักประวัติให้ให้ได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ อืม อันที่สามคือมีปัญหาที่เหนื่อยง่าย หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว หลายท่านจะบอกว่าหายใจไม่อิ่ม ตรงนี้แหละต้องพึงระวัง ปกติคนเราเนี่ยหายใจเข้าออกได้รับออกซิเจนต้องอิ่มปกติใช่ไหมคะ หายใจไม่อิ่ม ไม่ได้ทำอะไรหนัก แต่ทำไมถึงหายใจไม่อิ่มนะคะ เหนื่อยง่าย หายใจถี่ขึ้น หายใจถี่ เพราะเป็นไงคะ หัวใจขาดเลือดไปเลี้ยง เลยต้องพยายามหายใจถี่เพื่อเอาเลือดเนี่ย เอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงที่หัวใจได้นะคะ เอ่อ อันที่สี่ก็คือมีปัญหาหายใจเหนื่อยหอบหรือหายใจไม่ออกนะคะ หายใจเหนื่อยหอบมากขึ้นนะคะ หายใจเหนื่อยหอบหายใจไม่ออกเลยนะ แน่นไปหมดเลยนะคะ ทั้งๆที่อยู่ในที่อากาศโล่งๆนะคะ อ่า อันที่ห้า พอมีอาการเช่นนี้ก็มีอาการเป็นลมหน้ามืดวูบได้เลยหมดหมดสติไปเลยนะคะ ตรงนี้ที่สำคัญอันที่หกคือคลื่นไส้อาเจียน คลื่นไส้อาเจียนเนี่ยเวลามันมีปัญหาแต่ระบบไม่ว่าสมองหรือหัวใจหรือหลอดเลือดเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยจะเป็นอาการที่สำคัญเลยที่เห็นว่าเอ้ยเคสนี้มีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะ เราต้องพึงระวังและ